สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะขอมาพูดอีกสักหนึ่งครั้งตามประสบการณ์ที่ผมเคย ได้รับมาแล้วก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการสวดมนต์มานะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการสวดมนต์ ว่าทำอย่างไร จะให้สวดแล้วชีวิตนั้นมีความสุข ทำอย่างไรจะให้ชีวิตนั้น มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ก่อนอื่นต้องบอกนะครับว่าการสวดมนต์นั้น ของชาวพุทธ เขาไม่ได้สวดเพื่อเป็นการขอ มีจุดประสงค์เดียวเท่านั้นสวดมนต์เพื่ออะไรทุกคนทราบไหมครับ จุดประสงค์ในการสวดมนต์คือบูชาคุณของพระพุทธเจ้า บูชาคุณของ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้น ไม่ว่าคุณจะสวดบทพระคาถาเงินล้าน ไม่ว่าคุณจะสวดบท ชินบัญชร หรือว่าคุณสวดบทพระมหาจักรพรรดิ นั่นแหละครับ อย่างพระคาถาเงินล้านเขาจะบอกว่าอานิสงส์การสวดพระคาถาเงินล้านคือให้มีโชคมีลาภให้ค้าขายดี ให้ทำอะไรชีวิตปังขึ้นมา ใช่ครับอานิสงส์มันคือตรงนั้นแต่ ครูบาอาจารย์คือหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยท่านบอกว่าถ้าใครสวดบทพระคาถาเงินล้าน อย่าไปนึกถึงเรื่องโชคลาภอย่าไปจินตนาการเรื่องทรัพย์เรื่องอะไรต่างๆ ท่านบอกว่าถ้ายิ่งคิดถึงเรื่องนี้ ชีวิตเรายิ่งหายโชคลาภจะหายหมด ผมจะย้อนกลับไปเมื่อผมตอนอายุผมสามสิบนะครับตอนนั้นผมมีความทุกข์มาก ผมมีความทุกข์มีความ หมดอะไร ในชีวิตจริงๆนะช่วงนั้นผมเคยคิดที่จะปลิดชีพตัวเองด้วยซ้ำไป เมื่อตอนผมอายุประมาณสัก เออยี่สิบห้าครับประมาณยี่สิบห้า ช่วงตอนนั้นอายุประมาณยี่สิบห้าโอ้โหมรสุมชีวิตที่เข้ามาใน ในตัวเองเหลือเกิน คราวนี้ก็ได้มีพระรูปหนึ่งวัดแถวแถวบ้านนี่แหละครับแนะนำว่า ให้สวดมนต์สิ ให้สวดมนต์ให้สวดชินบัญชร ให้สวดพระคาถาเงินล้าน แล้วก็สวดพระมหาจักรพรรดิเดี๋ยวจะดีขึ้นเอง ตอนนั้นเราก็จิตใจเราก็มีความรู้สึกว่าเราสวดเนี่ย เราต้องการ ต้องการหมดหนี้ต้องการปลดทุกข์ต้องการให้ชีวิตดีขึ้น ต้องการอยากมีเสน่ห์ให้คนรักคนหลงอะไรประมาณนี้ สวดหมดเลย แต่ในใจจิตของเราเนี่ยเรา เราสวดเพื่อหวังอยากได้นะ เราสวดเพื่อหวังอยากได้แล้วก็พระรูปนั้นท่านก็ไม่ได้บอกด้วยว่า อย่าไปคิดถึงเรื่องพวกนี้ให้สวด เพื่อบูชาพระรัตนตรัยท่านไม่ได้บอกผมตรงนั้น เพียงแต่ท่านบอกว่าให้สวดมนต์ผมก็สวดเลยเลย อ่าอย่างสมมติว่าผมสวดชินบัญชรก็หวังว่าให้ตัวเองนี้มีฤทธิ์มีปาฏิหาริย์เข้ามาในชีวิตให้ตัวเองดูขลัง อ่า ให้ตัวเองนั้นดู มีเสน่ห์ ตอนนั้นคิดคิดในแนวแนวแนวลบอย่างเดียวเลย อ่า แล้วก็สวดพระคาถาเงินล้านเพื่อหวังว่าจะมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต หวังถูกหวยหวังอะไรตอนผมคิดหมดเลยนะในช่วงนั้นนะประมาณอายุยี่ห้ายี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดยี่แปดอะช่วงนี้ผมจำไม่ได้แล้วมันผ่านมาเป็นสิบสิบปีแล้ว แล้วก็สวดพระคาถาของหลวงปู่ดูก็คือว่า ตอนนั้นก็สวดเพื่อหวังนั่นแหละ หวังโชคลาภหวังอะไรต่างๆนานา เชื่อไหมครับ ผมสวดมาผ่านหนึ่งเดือนไปแล้วสองเดือนสามเดือนสี่เดือน ชีวิตผมก็แย่ลงเหมือนเดิม ชีวิตผมก็แย่ลงชีวิตผมก็มีอะไรดีขึ้นมา ผมมีความรู้สึกว่าอะไรเนี่ย สวดตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษามาทั้งออกพรรษา ชีวิตยังแย่อยู่เลย ชีวิตยังยังมีปัญหาอะไรเหมือนเดิมทุกอย่างเลยเผลอๆหนักขึ้นกว่าเดิมอีก ผมก็เลิกสวดเลย ผมก็เลยคุยกับพระรูปนั้นว่าไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นมาเลยสวดมนต์พระท่านก็ยิ้มท่านก็ไม่ตอบอะไรผม อ่าท่านผมก็เลิกสวดมา ใช่ไหมครับสวดมาก็ใช้ชีวิตปกติเลย อ่าสัมมาเลเทเมาเที่ยว อ่า เป็นคนอารมณ์ร้อนใครมาทำอะไรให้ก็จะตอบโต้อย่างทันควันประมาณว่าอ่าถึงไหนถึงกัน มาทำเราให้เจ็บใจมาทำเราให้แบบมีความแค้นใจเราก็จะตอบโต้อย่างหนัก ตอนนั้นไม่คิดอะไรเลยคิดคิดว่า ถ้าติดคุกติดตารางก็ก็ยอมมาลองดูถ้าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นกับชีวิตเรา อืม แล้วก็มีความรู้สึกว่าทำอะไรเอ่อเรามีความรู้สึกว่าการสวดมนต์ไม่มีผลประโยชน์อะไรกับเราละมันมันมันไม่ใช่ละ เอ่อทำอะไรก็สิ่งไหนที่ที่เราจะคว้ามาได้เราคว้าหมด เอ่อออกแกมโกงหน่อย อะไรอย่างนี้เราก็ทำงานมาตลอดเที่ยวทั้งกินทั้งเที่ยวชีวิตมันก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรดีขึ้นมา พอคราวนี้ผมมาตอนอายุผมสามสิบ ผมได้เจอครูบาอาจารย์อีก ท่านหนึ่งท่านบอกว่าเขาเห็นผมเนี่ยมีมีความเศร้าสร้อยมีความทุกข์ในชีวิต มีความทุกข์ทุกสิ่งทุกอย่างเลยท่านพูดอีกเหมือนกันแต่แต่ไม่ใช่พระรูปองค์เดิมตอนผมอายุประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะ ท่านบอกว่าโยม ถ้าอยากชีวิตดีขึ้นน่ะโยมต้องหันหน้าพึ่งทางธรรมนะ ต้องหันหน้าพึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โยมต้องสวดมนต์นั่งสมาธิ ผมบอกผมก็เบะปากเลยโอ้ผมเคยทำมาแล้วพระอาจารย์ ไม่เห็นอะไรดีขึ้นมาเลย เนี่ยเราเราจะพูดไปอย่างนั้นใช่ไหมไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นมาเลยผมทำมาแล้ว ที่ท่านบอกว่า ท่านโยมสวดบทไหนบ้างล่ะ ผมก็สมาทานศีลก่อนสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณสวดชินบัญชร พระคาถาเงินล้าน สวด บทพระมหาจักรพรรดิ ผมเห็นมีอะไรดีขึ้นมาเลยผมสวดมาสามเดือนสี่เดือนชีวิตผมก็แย่ลงเหมือนเดิมไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย ท่านยิ้มเบาๆแล้วท่านก็บอกว่า ก็อย่างนี้แหละโยมสวดเพื่อหวังไงเอ้าพระอาจารย์กับพระคาถาเงินล้านเนี่ย สวดเพื่อหวังอะไรเพื่อเพื่อให้มีโชคลาภใช่ไหมเอ้าเราก็ต้องนึกถึงโชคลาภสิว่าเราสวดแล้วเนี่ยเราจะต้องได้เราต้องปัง ท่านก็ยิ้มแบบแย่ๆนะยิ้มออกมาใส่ผมบอกว่าเอาอย่างนี้ โยมลองเชื่ออาตมาอีกสักครั้งหนึ่ง โยม ถือศีลนะ โยมหมั่นทานหน่อยนะ อ่าหมั่นให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา แต่คราวนี้อาตมาจะบอกว่าให้โยมสวดมนต์เหมือนเดิมแหละอย่างที่โยมเคยสวดมาแหละ แต่คราวนี้ โยมสวด ให้ระลึกถึงพุทธคุณธรรมคุณ อย่าไปนึกถึงเรื่องโชคลาภอย่าไปนึกถึงเรื่องปาฏิหาริย์อย่าไปนึกถึงว่าสวดพระคาถาเงินล้านแล้วเราจะต้องชีวิตต้องปังต้องโชคดีต้องนั่น อะไรอย่างเงี้ยท่านจะบอกบอกนะว่าโยมเปลี่ยนใหม่สิจากเมื่อก่อนเนี่ยโยมนึกถึงเรื่องพวกนี้ใช่ไหมคราวนี้เปลี่ยนเป็นแบบว่าเราไม่ต้องนึกถึงเรื่องอะไรเลย ให้เราเนี่ย มีจิตน้อม ศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างเดียวทำได้ไหม อ้าวถ้าสวดพระคาถาชินบัญชรอย่าไปคิดถึงเรื่องอภินิหารอย่าไปคิดถึงเรื่องว่า จะมี อะไรอัญเชิญพระพุทธเจ้ามาไว้ตรงศีรษะ เชิญพระอรหันต์มาไว้ไหล่ซ้ายไหล่ขวาอะไรต่างๆตามคำแปลท่านบอกว่า ให้สวด จ้องไปที่พระพุทธรูป เป็นอารมณ์ ให้เอาจิตของเราบทสวดแต่ละอย่างเนี่ยน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ให้มองไปที่พระพุทธรูป อ่าถ้าเรายังจำบทสวดไม่ได้ก็ให้เอาจิตเนี่ยมองไปที่ บทสวดในตัวหนังสือในหนังสือสวดมนต์และจิตเราเนี่ยอย่าไปคิดถึงเรื่องอภินิหารอย่าไปคิดถึงเรื่องโชคลาภอย่าไปคิดถึงเรื่องเงินอย่าไปคิดถึงเรื่อง ผลอะไรที่จะได้มาเนี่ยห้ามคิดท่านบอกว่าให้คิดแค่ตั้งจิตปรารถนาว่าให้สวดเพื่อบูชาพระรัตนตรัยอย่างเดียวเท่านั้น ในอารมณ์ตอนนั้นน่ะเราอย่าไปคิดถึงเรื่องอื่นนะ เราสวดเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาแด่พระรัตนตรัยอย่างเดียว อ้าวโยมลองทำกลับไปทำอีกสามเดือนสิมันจะเป็นยังไงแต่ขอให้ทำทุกวันนะท่านเน้นผมมาผมก็ คิดในใจที่แรกว่าเคยทำมาแล้วแต่ผมลืมไปว่ามันต่างกันแล้ววิธีการนี้มันต่างกันแล้ว พระรูปแรกบอกว่าให้สวดมนต์แล้วชีวิตจะดีขึ้นแต่ท่านไม่ได้บอกว่า ห้ามคิดถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้ อันที่เป็นกิเลสห้ามคิดแต่พระรูปนี้ แต่แต่ตัวนี้ท่านมรณภาพไปแล้วนะ แต่พระรูปนี้ท่านจะอธิบายเลยว่าสวดมนต์ทุกอย่างพระคาถาทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีอานิสงส์มีความศักดิ์สิทธิ์ อยู่ในตัวอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราตั้งปรารถนาให้ถูก ปรารถนาของเราคือสวดเพื่อน้อมถวายแด่พระพุทธเจ้าเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาเท่านั้น ท่านบอกผมมาอย่างนี้ผมก็ลองไปทำดู แล้วท่านบอกว่านั่งสมาธิด้วยนะสวดเสร็จแล้วก็นั่งสมาธิด้วยอย่างน้อยสักสิบนาทีเอานั่งไปก่อนเบื้องต้นสิบนาทีนั่งให้ได้ดูลมหายใจท่านก็บอกผมมา แล้วปรากฏว่าผมก็ทำตามที่ท่านบอก เชื่อไหมครับผ่านไปแค่หนึ่งเดือน ผ่านไปแค่หนึ่งเดือนนะผมทำทำที่พระท่านบอกเลยนะผ่านไปแค่หนึ่งเดือน ชีวิตผมเปลี่ยนจากหลังมือเป็นหน้ามือในช่วงนั้นช่วงนั้นผมอายุประมาณเอ่อประมาณสามสิบกว่าๆแล้วล่ะ หลังจากที่ผมปล่อยให้ชีวิตตัวเองเนี่ยอยู่ในตกหลุมอากาศมานานเนี่ยประมาณสามสิบห้าอะประมาณสามสิบห้านะถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะมันก็ผ่านมาเป็นสิบกว่าปี ยี่สิบกว่าปีแล้ว ผมก็สวดมนต์อย่างเอ่อสวดตามที่ท่านบอกเลยอ่ะบูชาพระรัตนตรัยอย่างเดียวนะเราจะไม่คิดถึงเรื่องทรัพย์ไม่คิดถึงเรื่องโชคลาภอ่ะพอ พอเราจะสวดบทพระคาถาเงินล้านขอให้สวดเพื่อเป็นการน้อมพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาตัดโชคลาภออกไปเลยตัดอ่าสิ่งที่เป็นกิเลสออกไปให้หมดเลย ผมทำอยู่งี้มาเท่าไหร่รู้ไหมครับถ้าทุกทุกคนทำอยู่ประมาณสามเดือนสี่เดือน คราวนี้ชีวิตเราเนี่ยเออ เดือนแรกก็เริ่มเห็นผลแล้ว เดือนแรกเราตั้งปรารถนาเลยว่าเราจะสวดเพื่อบูชาพระรัตนตรัยอย่างเดียวเดือนเดือนแรกผมเริ่มเห็นผลแล้ว แล้วผมก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย อยู่ๆครับทุกคน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อผมถูกเอ่อ ผมถูกเอ่อผมถูกหวยอ่ะ ผมถูกหวยซึ่งผมก่อนหน้านั้นผมซื้อหวยไม่เคยถูกเลยไม่เคยนั่นเลยอยู่ผมถูกหวยขึ้นมา เฉยเลย ผมถูกโต๊ดนะได้หนึ่งหมื่นบาทนะได้ได้ได้หนึ่งหมื่นบาทผมมีความรู้สึกโอ้โห โอ้อานิสงส์อยู่ตรงนี้นี่เองถ้าเราไม่คิดถึงเรื่องโชคลาภเราไม่คิดที่จะเอาไม่คิดที่จะปรารถนาเรื่องเอ่อ เอ่อโชคลาภหรือที่อันที่เป็นกิเลสเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันจะส่งผลให้เราเองตั้งแต่นั้นมาผมก็ปฏิบัติมาตลอดเลยตามที่ครูบาอาจารย์บอกว่าต่อไปนี้เราสวดมนต์นะพระคาถาอะไรก็แล้วแต่ เราจะขอน้อมพุทธเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาอย่างเดียวผมสวดมาเรื่อยๆเรื่อยๆชีวิตผมก็ดีขึ้นดีขึ้นอันที่ผมจะต้องอ่าลำบากก็มีสิ่งมาแคล้วคลาดให้ผมนั้น ฉุดให้ผมนั้นอ่าไปอยู่ในสิ่งที่ดี อย่างเงินไม่พอใช้เดือนสมมติเงินเดือนนี้เราต้องจ่ายนู่นจ่ายนี่อยู่ๆพับกลางเดือนก็มีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชคเนี่ยมาช่วยชีวิตเราอยู่บ่อยครั้งมาก ผมก็เลยบอกเออ อานิสงส์มันอยู่ตรงนี้นี่เองการปฏิบัติมันอยู่ตรงนี้นี่เองถ้าเราไม่คิดที่จะจะได้ถ้าเราคิดอย่างเดียวว่าสวดเพื่อบูชาคุณพระรัตนตรัยเนี่ย แล้วสิ่งนี้บุญกุศลเนี่ยเขาจะตอบสนองเราเองเพราะว่าเราไม่ได้หวังเรื่องกิเลส ผมเลยเข้าใจครับทุกคน ผมเลยเข้าใจตั้งแต่นั้นเป็นต้นมามาทุกวันนี้ผมอายุห้าสิบสาม ย่างห้าสิบสามนะ ผมปฏิบัติอย่างนั้นมาตลอดชีวิตผมนี่ อ่าเหมือนเหมือนว่ามันจะตกมันก็ไม่ตกมันก็มีอะไรมาช่วยพยุงให้เราลอยขึ้นตลอดเวลาไงคือขาเราไม่ไม่ติดพื้นอ่ะ ขาเราไม่ตกมาติดพื้นอ่ะเหมือนจะติดพื้นแล้วเอ้าแต่อยู่ๆปั๊บก็มีอะไรช่วยแล้วให้เราลอยขึ้นมา ให้เรานั้นพ้น จากน้ำที่ท่วมปากท่วมจมูกเรา มันก็ให้เราเหลืออยู่แค่นี้หรือมันก็บางบางเดือนบางบางครั้งก็ หวบลงมาน้ำลดลงเหลือตรงสะดือเลยก็มีเราหายใจสบาย เชื่อไหมครับว่าตั้งแต่นั้นมาผมเนี่ย ทำอะไรก็แล้วแต่ผมไม่หวังสิ่งตอบแทนเลยแม้แต่ทำบุญทำทานสวดมนต์ภาวนา ผมจะแผ่บุญแผ่ในสิ่งความที่เป็นความดีเนี่ยให้กับภพภูมิทั้งหลายทั้งหมดเลย แล้วตอนนั้นมาผมก็เออถึงเราจะไม่ ร่ำรวยปัง เหมือนอย่างที่คนเขาถูกรางวัลที่หนึ่งอะไรเงี้ยแต่ชีวิตเรานี้กลับมีความรู้สึกว่า จะตกอับมันก็ไม่ตกอับจะแย่มันก็ไม่แย่มันจะมีอะไรพยุงให้เราเนี่ยอยู่รอดตลอดรอดฝั่งไปทั้งเดือนทั้งปีได้ตลอด ผมเลยมีความรู้สึกว่าโอ้อานิสงส์ของการสวดมนต์โดยที่ไม่หวังสิ่งใดเลยเนี่ยมันคือตรงนี้นี่เองถ้าเราสวดแล้วเพื่อหวังสวดแล้วเราไปหวังในผลที่อยากจะได้อยากให้ได้ผลเร็วๆตรงนี้ไม่ได้ครับผมผมก็เลยมาปรึกษาครูบาอาจารย์หลังจากนั้นผมก็มาปรึกษาครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าถูกต้องโยมทำถูกแล้วสวดมนต์ของศาสนาพุทธเรานี้เขาไม่ได้สวดเพื่อให้เป็นการขอ เขาสวดเพื่อเป็นการบูชาแด่คุณพระรัตนตรัยเท่านั้น ถึงคำสวดต่างๆจะเป็นคำคำสวดแต่งใหม่ แต่ล้วนแล้วเป็นการสวดเพื่อบูชาแด่ พระพุทธเจ้าทั้งนั้น ที่ผมก็ถามว่าเอาคำแต่งใหม่เขาไม่ให้สวดไม่ใช่เหรอครับ แล้วแล้วหลวงพ่อท่านก็บอกว่าสวดได้เราต้องดูรู้ด้วยว่าคำสวดนั้นเราสวดเพื่อสรรเสริญไหมล่ะสวดเพื่อสรรเสริญสวดเพื่อบูชาแด่คุณพระรัตนตรัยไหมเราก็สามารถสวดได้เพราะเราเป็น พุทธศาสนิกชน อย่างพระก็บอกว่า พระเป็นลูกของพระพุทธเจ้า แล้วอย่างญาติโยมเนี่ยฆราวาสเนี่ยก็คือเป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ยสามารถสวดบูชาได้ คือคำแต่งใหม่ท่านจะบอกว่า เราอย่าไปดัดแปลงคำสอนของท่านคำสอนของท่านเป็นมาอย่างไงเราห้ามไปดัดแปลงอวดรู้อวดดีแค่นั้นท่านบอกให้ ท่านบอกผมแค่นี้ แต่เรื่องของการสวดมนต์นี้ถึงจะเป็นการสวดมนต์ที่ว่าอ่าเป็นคำสวดใหม่ๆเข้ามา แล้วท่านจะบอกอีกว่าสวดได้ ถ้าสวดแล้ว เอ่อเป็นการน้อมระลึกถึงแด่คุณพระพุทธเจ้าเนี่ย ตรงนั้นท่านบอกว่ามีอานิสงส์มากมายเพราะเพราะครูบาอาจารย์แต่งบทสวดมนต์มาแต่ละบทเนี่ยต้องมีระดับอภิญญาสูงต้องมีต้องเป็นต้องเป็นผู้ที่มีระดับ ฌานสี่ขึ้นไป มีอภิญญาสูง ถึงจะถึงจะแต่งบทสวดมนต์นั้นได้ ใช่ไหมครับท่านบอกผมอย่างนี้ผมก็เลยจำท่านมาว่าโอ้การสวดมนต์ที่แท้จริงคือว่า เราอย่าไปหวังในสิ่งที่เราสวด เราอย่าไปคาดหวังตรงนั้นเราปล่อยไปเป็นตามธรรมชาติให้จิตน้อมบูชาแด่พระรัตนตรัยเท่านั้น ตอนนั้นมาผมก็ทำมาผมมาตลอดชีวิตผมก็ดีขึ้นผมก็ไม่มีความทุกข์อะไรผมก็ดีขึ้นดีขึ้นดีดีขึ้นมาเรื่อย ใช่ไหมครับ เอาใหม่นะครับต่อไปนี้ใครต้องการสวดมนต์นะ ให้วางจิตให้ถูกมันอยู่ที่จิตเราครับเราวางจิตไม่ให้มีกิเลสเราวางจิตเพื่อ เอ่อหลังจากนี้ไปชั่วชีวิตเรา เราจะขอมีแต่คุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เราจะขอทำแต่ความดีเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาเท่านั้น แค่ตรงนี้ครับทริคมันอยู่แค่ตรงนี้เอง ลองทำดูนะครับ ผมทำแล้วผมได้ผลจริงๆ คลิปนี้ผมก็จะมาบอกให้กับทุกท่านได้ฟังกัน ลองพิจารณาดูครับว่าการสวดมนต์นี้สวดได้แต่อย่าหวัง ให้สวดน้อมเป็น พุทธบูชาธรรมบูชาเท่านั้นครับ